สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะผมกับผมจ๊ะเอ๋นะผมฟอร์ดปทุมนะครับ วันนี้มีอีกหนึ่งผลงานการตกแต่งรถยนต์ Ford Ranger นะครับผม Next Gen ในปี สองพันยี่สิบสาม นะผมมาให้ได้รับชมกันอีกแล้วนะครับผม สำหรับคันที่อยู่ด้านข้างนี้เลย รุ่น Wildtrak สี่คูณสี่ นะผมสำหรับคันนี้เป็น ตัวท็อป Bi-turbo นะผมตัวนี้ ราคานะผมก็จะอยู่ที่ ราคานะผมก็จะอยู่ที่หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสามพันอะไรวะ หนึ่งสามหนึ่งสี่ใช่ป่ะ ราคาก็จะอยู่ที่หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นสี่พันบาทนะครับผมตัวนี้สำหรับเจ้าตัวเอ่อ Wildtrak คันนี้นะครับ วันนี้นะครับโปรโมชั่นนะครับผมก็จัดเต็มนิดนึงนะผมลูกค้าจะนำรถไปเที่ยวสงกรานต์ก็เลยจัดให้นะผมโดยชุดหน้านะครับผม ใส่ให้เป็นของ Raptor นะครับผมตั้งแต่ตัวกระจังด้านหน้านะครับผมรวมไปถึงกันชนด้านล่างนะครับผมตัวนี้ ยกชิ้นให้เลยนะครับผมตัวนี้อ่า แล้วก็ยังมี ด้านบน เป็นสกู๊ปทรง Raptor นะผม นี่นะครับแบบนี้เลยรอๆนะครับ สำหรับเจ้าตัว Wildtrak สี่คูณสี่ เนี่ย เดิมๆเนี่ยเขาก็หล่ออยู่แล้วเพราะว่าไฟหน้าเนี่ยเป็นไฟหน้าแบบ Matrix แอล อี ดี นะผมก็เป็นไฟหน้าอัจฉริยะนะผมก็มีทั้งไฟ C-Cam นะผมรวมไปถึงตัว ตัวไฟตัวนี้นะผมที่สามารถปรับองศาได้ตามวงเลี้ยวของพวงมาลัยนะครับผม ด้านข้างเราก็ยังมีตัวคิ้วล้อของ Raptor นะครับผมที่มากับชุดด้านหน้านะครับผม ส่วนช่วงล่างคันนี้ใส่ให้เป็นล้อแม็กของ Lenso ใส่คู่กับยางโตโยต้านะผมตัวนี้เห็นไหมครับนี่แล้วก็ ปรับเซตช่วงล่างให้ใหม่โดยใส่ปีกนกเป็นของโย่งพร้อมกับ ชุดโช้คนะครับผมตัวนี้ เปลี่ยนใหม่เลยทั้งหน้าหลังนะครับผม นะครับดูรวมๆนะครับผมตัวนี้ระบบความปลอดภัยมีครบครันไม่ว่าจะเป็นตัวกล้องสามร้อยหกสิบองศารอบคันนะผมเห็นไหมครับนี่แล้วก็ รวมไปถึง Blind Spot ที่ มุมกระจกนะครับผมรวมไปถึง ตัวเซ็นเซอร์ ด้านหน้านะครับผมพร้อมกับกล่องเรดาร์ที่ช่วยเบรกอัตโนมัตินะครับผม ด้านหลังเนี่ยก็ยังมีความปลอดภัยมาให้ครบเหมือนกันไม่ว่าจะเป็น ตัวไฟท้ายนะผมที่เป็น แอล อี ดี รวมไปถึงตัวนี้นะครับเห็นไหมครับ ตัว Blind Spot นะผม ที่ ช่วยเตือนนะผมนี่เห็นไหมครับ ด้านหลังแล้วก็ยังมีช่วยเบรกอัตโนมัติจากด้านหลังด้วยนะผม กันชนนะครับตัวนี้กล้องนะครับผมเห็นไหมไฟท้ายเออไฟเบรกดวงที่สามด้านบน รวมไปถึงเซ็นเซอร์ทั้งสี่จุดด้านหลังนะครับผม สำหรับ Wildtrak เนี่ยมีระบบนะผมไม่ว่าจะเป็นระบบ ควบคุม ความเร็วแบบรักษาระยะแบบรักษาระยะ แบบรักษาระยะห่างนะผมแบบ cruise control นะผมอ่าตัวนี้ แล้วก็ภายในนะผมก็ยังปรับ ตกแต่งด้วย เบาะหนังรวมไปถึงตัวคอนโซลที่เป็นหนังนะผม สีดำ เดินได้ด้วยสีส้มนะครับผมตัวนี้ พร้อมๆ จบๆรอๆเลยนะครับหน้าจอก็เป็นซิงค์สี่นะผมขนาด สิบสอง นิ้วนะผมรวมไปถึงพวงมาลัยไฟฟ้าแบบผ่อนแรง ขับสนุกนะครับผมทางไกลไม่เมื่อยล้านะครับผมอ่าตัวนี้ นะครับยังไงถ้าสนใจนะครับผม โปรโมชั่นไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยต่ำหรืออชุดแต่งเต็มหรือว่าจะเป็น ส่วนลดเงินดาวน์นะผมก็สามารถทักเข้ามาได้ทางคลิปนี้หรือว่าจะเป็นทางเพจหรือ add ไลน์มาตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยหรือว่าจะโทรเข้ามา ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด สาม สอง หนึ่ง ห้า แปด แปด หรือ ศูนย์ เก้า แปด สี่ หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ แปด เจ็ด ผม เซลเอนะผมฟอร์ดปทุมนะครับผม โปรแรงนะครับผมจัดหนักแน่นอนนะครับผมบอกไว้เลยนะครับเรา จัดให้ลูกค้าแบบคุ้มค่าแน่นอนยังไงฝากไว้ด้วยแล้วกันกับคลิป Wildtrak แต่ง แรพเตอร์ คันนี้นะผมฝากไว้ด้วยอีกคันหนึ่งนะผมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ